อาจารย์เดชอุดมว่ามีส่วนไหมครับที่รัฐบาลหรือว่าประชาชนขณะนี้ไม่วางใจในตำรวจจึงต้องที่กำลังระหว่างตำรวจแล้วก็มีทหารแล้วก็มีพลเรือนเข้ามาร่วมกัน
จากข้อมูลที่ดูทั่วๆไปนะครับ
ครับ
ทั้ง ในเมืองหลวงของเราในกรุงเทพมหานครกับต่างจังหวัดผมคิดว่ามันเป็นข้อเท็จจริงที่มีอยู่มานานพอสมควรแล้ว ว่าเพียงแต่ว่าจะใช้ตำรวจทำในระดับไหนเท่านั้นเองแต่ในปัจจุบันนี้ก็เห็นได้ชัดว่าในระดับรักษาความปลอดภัยระดับชาติเนี่ย บกพร่องอย่างมาก
บกพร่องอย่างมาก
อย่างมาก
เป็นเพราะไม่มีความสามารถหรือว่าเป็นเพราะไม่อยากจะปฏิบัติหน้าที่
ผมคิดว่าเป็นได้ทั้งสองทาง
ครับ
เป็นได้ทั้งสองประเด็นเลยก็คือว่าไม่กล้าหาญที่พอเพียงพอที่จะออกปฏิบัติหน้าที่ความจริงแล้วถือว่าเป็นการละเลยการปฏิบัติหน้าที่โดยชอบ
เป็นได้ทั้งสองประเด็นเลย
นายกรัฐมนตรีถูกทุบถูกทำร้ายในระหว่างที่เดินทางออกจากสถานที่ประชุมที่พัทยาอันนี้ยอมรับไม่ได้ ว่าท่าน ไม่ดูแลท่านนายกรัฐมนตรีได้อย่างไร นะครับ อันนี้ส่วนที่รับผิดชอบเจ้าของท้องที่ผมก็คิดว่าโดนลงโทษไปแล้วในส่วนที่ถูกย้ายแต่จริงๆไม่ใช่แค่นั้นมันต้องทั้งสถาบัน
ตรงใจนั้นละเว้นไม่ปฏิบัติหน้าที่ความสามารถก็อาจจะย่อหย่อน ทั้งสองอย่าง
มันหมดไปเลยฮะ
หรือว่าเอาใจออกห่าง
<laughs> ใจออกห่างก็คงอยู่ในประเด็นแรก <laughs> ที่ว่า
อาจจะอยู่ในประเด็นแรก
อยู่ประเด็นแรกฮะ
ครับพลเอกจรัลว่าไงครับ
ผมพยายามมองอีกมุมหนึ่งนะครับพยายามมองอีกมุมว่าตำรวจไทยเนี่ยเก่ง สืบคดีอะไรต่ออะไรนี่เก่งมาก
มีความสามารถ
มีความสามารถปล้นล้านทองเนี่ยเดี๋ยวก็หาผู้ร้ายได้ละเก่ง มาในคราวนี้ผมพยายามมองในมุมดี ก็คือว่าเขาจะมีคำสั่งหรือเปล่าโดยว่าย้อนกลับไปเมื่อเหตุการณ์ ที่
7 ตุลาป่ะครับ
7 ตุลา
ที่หน้ารัฐสภา
ที่หน้ารัฐสภาและมีผู้คนเสียชีวิตเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เลยอาจจะมีคำสั่งหรือมีคำแนะนำในการปฏิบัติว่าอย่า ให้ประชาชนบาดเจ็บกระทบกระเทือนอาจจะ
หมายความว่าตำรวจนี่ซื่อขนาดนั้นเลยนะครับ
ผม
พอบอกว่าจะต้องทำด้วยความละมุนละม่อมก็เลยไม่ทำอะไร
พยายามมองในมุมดีอีกมุมหนึ่ง
ครับ
ว่าอาจจะเป็นดังนี้หรือเปล่าที่ทำให้ตำรวจเขา ไม่อาจจะทำอะไรดังที่เขาอยากจะทำได้
ครับ
มองในมุมดีนะครับ
ครับ
ส่วนว่าผมก็เห็นคล้อยตามที่อาจารย์เดชดำรงพูดเนี่ยนะครับว่าเดชอุดมพูดเนี่ยก็มันน่าจะเป็นปัจจัยหลายประการ
ผมได้ส่งคนไปถาม อาจารย์ปณิธานวัฒนายากรนะครับว่า เป็นเพราะว่าเขาไม่วางใจตำรวจหรือเปล่าเดี๋ยวไปฟังโฆษกรัฐบาลครับ
กิจกรรมอย่างที่อาจารย์ว่า
คือผสมกันนะครับเอาจุดแข็งของทุกฝ่าย คือตำรวจก็มีการฝึกทางด้านการปราบปรามการจราจรอยู่ประมาณ 3-4 กองร้อยนะครับก็ฝึกมาโดยเฉพาะก็เอาตรงนั้นมาเข้าใจว่าจะเป็นหน่วยอรินทราชนะครับแล้วก็หน่วยที่เกี่ยวข้องก็ดึงเข้ามานะครับสัก 3-4 กองร้อยอาจจะไม่เต็ม 3-4 กองร้อยนะครับทหารเนี่ยมียุทโธปกรณ์มีความพร้อมมีวินัยนะครับแต่ไม่ได้ฝึกมาโดยตรงบางส่วนก็ฝึกก็มาผสมกัน เป็นไปไม่ได้หรอกครับที่จะคงกำลังปราบจราจร กับคนเป็นแสนๆคนไว้นะครับเป็นกองกำลังขนาดใหญ่เป็นหมื่นๆเป็นหมื่นๆคนสงกรานต์ที่ผ่านมาในใช้ 2-3 หมื่นคน นะครับ 2-3 หมื่นคนเราไม่สามารถที่จะ จัดกำลังแล้วก็ให้รอการจราจรอย่างเดียวก็ต้องผสมดึงมาจากหน่วยประจำ นะครับมาเป็นกรณีเฉพาะกิจพรบความมั่นคงก็ระบุไว้ชัดเลยว่าจะต้องมีนะครับโครงสร้างที่ชัดเจนคือ1มีอำนาจฝ่ายบริหาร2มี ผู้กำกับก็คือมีฝ่ายนโยบายมากำกับ ในการปฏิบัติ3มีฝ่ายกำลัง4มีภาคประชาชนและจะต้องมีโครงสร้างในการบริหารที่ชัดเจนใครทำอะไรอยู่ตรงไหนแล้วก็เราเองก็เพิ่มเติมไปในช่วงวิกฤตสงกรานต์ก็คือว่ามีส่วนที่ชี้แจงกับประชาชนให้ข้อเท็จจริง ทั้งในประเทศและต่างประเทศควบคู่กันไปด้วยทำให้คนไม่สงสัยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นโครงสร้างที่เรา คิดว่าประสบความสำเร็จและจริงๆก็อยู่ในพรบความมั่นคงอยู่แล้วนะครับแต่ในส่วนที่ทำไม่ได้เพราะว่า มีปัญหาเรื่องข้อจำกัดในเรื่องของอุปสรรค ของแต่ละหน่วยงาน หรือว่าเจ้าหน้าที่ บางคนมีความผูกพันนะครับกับการเมืองแล้วก็ไม่ปฏิบัติตามระเบียบวินัยก็คงมีบ้างนะครับแต่ตรงนั้นก็เป็นส่วนน้อยนะครับตรงนั้นก็คงต้องหาทางในการแก้ไขไปเป็นกรณีเป็นรายๆไปแต่ในเชิงระบบเนี่ย ถ้าสามารถที่จะวางโครงสร้างวางระบบและเดินไปตามพรบนี้ได้เข้าใจว่า ปัญหาความมั่นคงเนี่ยก็จะลดน้อยลง